แน่นอนครับช่วง Singha Garden ของเรานะครับก็จะเสาะหาสถานที่ในการสังสรรค์ในแบบฉบับของสิงห์มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ แหล่งช้อปปิ้งที่หนึ่งนะครับย่านพระราม9นะครับมีชื่อว่า The Nine นะครับเพิ่งเปิดแบบซิงๆเลยนะฮะแล้ววันนี้เราก็จะพาไปที่ร้านร้านหนึ่งครับที่ตั้งอยู่ที่ The Nine นั่นเองนะฮะนั่นก็คือร้าน EST.33 นะครับร้านนี้ชิลมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยด้วย ดื่มเบียร์ไปด้วยเย็นๆนะครับสบายและอาหารอร่อยด้วยนะครับขอบอกก็ไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนเลยครับไปชมครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดไปอย่างยิ่ง กับร้านอาหารโดย Singha คอร์ปอเรชั่นร้าน S33 สาขาที่ 2 ครับ
I'm not alone, maybe we're together.
ซึ่งหลังจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับร้านแรก ที่มีเหล่านักท่องราตรีวนเวียนเข้ามาใช้บริการแน่นขนาดร้านในทุกค่ำคืน จนทำให้ร้าน S33 ต้องเปิดเป็นสาขาที่ 2 ครับ เพื่อรองรับลูกค้าที่ชื่นชอบในบรรยากาศร้านที่เป็นเอกลักษณ์แห่งนี้
Seen the sun pouring shades through your window a thousand times.
ร้าน S33 สาขา 2 นั้นยังคงเน้นการตกแต่งร้านในแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือตกแต่งในสไตล์โรงงานเบียร์เก่า
And you'll be coming back.
ซึ่งในร้านนั้นก็จะประดับอุปกรณ์และเครื่องทำเบียร์ทั้งแท่นผลิตเบียร์แผงควบคุมการทำงาน ท่อเหล็กต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วเป็นของที่ได้จากโรงงานเก่าบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดครับ
To my shoulders feels numb. For the first time I can feel.
ครับสวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์นะครับ อยู่ส่วนสำนักงานผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ S33 สาขาที่ 2 นะครับ ที่ The Nine นะครับพระราม 9 คอนเซปต์ของร้านโดยทั่วไปของ S33 เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์แบบใหม่นะครับ ท่านอาจจะเคยได้เห็น S33 ที่ Crystal Design Center มาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบ microbrewery นะครับ ซึ่งเป็นหม้อต้ม ซึ่งเป็นหม้อต้มที่หายากนะครับ เป็นหม้อต้มแบบใสทำด้วย silica sand สามารถเห็นเบียร์เวลาต้มอยู่ในถังได้นะครับ คอนเซปต์ของร้านนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็น microbrewery เช่นกัน ส่วนที่มีแตกต่างออกไปก็คือรูปแบบของร้าน ซึ่งเราจะดีไซน์เป็นแบบ แนวบูติกนะครับหรือเป็นแนว Factory เป็นธีมของโรงงานนะครับเป็นเราจะนำเอาชิ้นส่วนของ brewery ในสมัย 40-50 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ท่อ pipe ต่างๆนะครับแผง control panel ก็ดีนะครับหรือว่า ท่อ copper ก็ดีนะครับ แล้วก็มี artifact เก่าๆ ของบริษัทบุญรอดที่สะสมมาตั้งแต่ปี 1933 เนี่ยมาไว้ในร้านด้วยนะครับ รูปลักษณ์ภายในร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นเป็นแนวเหมือน old brewery นะครับ คือเป็นโรงงานเบียร์ สมัยตั้งแต่เราก่อตั้งจนถึงปัจจุบันนะครับ
You see life in moments, I know I could run Out of time, I can see your face.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศในร้านนี้ครับเรียกว่าสไตล์การตกแต่งร้านเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในโรงงานเบียร์เก่าๆเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขามาใช้ตกแต่งเนี่ยนะฮะเป็นอุปกรณ์จากที่บุญรอดบิวรี่สมัยแบบ ต้นตำรับนู่นเลยครับเอาอุปกรณ์จริงๆนะครับมาวางเพื่อการตกแต่งของร้านนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะร้านนี้เนี่ยเปิดเป็นสาขาที่ 2 แล้วนะครับจากตรงที่ CDC นั่นเองนะครับร้านนี้รับรองครับคนเยอะนะครับจะไปนี่ต้องโทรจองกันเลยนะครับดูบรรยากาศร้านไปแล้วไปดูเมนูเด็ดของร้านนี้กันบ้างครับไปชมครับ
ส่วนเรื่องของอาหารนั้นก็จะแตกต่างจากร้านที่ Crystal Design Center นะครับ จะเป็นร้านอาหารเป็นเมนูใหม่ที่เราคิดขึ้นเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยนำ ส่วนประกอบของอาหารที่มีเบียร์เป็นส่วนผสมของอาหารอยู่ในอาหารด้วยเป็นหลักนะครับ เราจะมีอาหารที่แนะนำก็จะมีเช่นไก่ย่าง S33 นะครับ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านของเราเองนะครับ โดยจะมี stuffing ข้างในไก่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มาลองลิ้มลองดูว่ามันแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะครับ นอกเหนือจากไก่ย่างที่มีสูตรพิเศษเฉพาะของที่นี่แล้วเนี่ย โดยที่เราใช้ไก่บ้านทำนะครับ ไม่เหมือนไก่ที่อื่นนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมและก็มี ingredient ที่เป็นส่วนเฉพาะของเราเองนะครับ อยากให้ท่านได้มาลิ้มลอง ในจานที่ 2 ที่เรานำเสนอก็คือ เป็น Chicken Drumstick นะครับของ S33 ซึ่งมีรสชาติกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของ เบียร์อยู่ด้วยนะครับ ส่วนกับส่วนผสม ingredient ต่างๆ ที่ ไม่เหมือนที่อื่นเช่นกันนะครับ อีกจานหนึ่งคือเป็นสลัดอกเป็ดนะครับ เราใช้ผักที่ปลอดสารนะครับ กับอกเป็ดรมควันที่เรารมควันด้วยตัวเองนะครับ บวกกับน้ำซอสซาลซ่า ซึ่งเราทำขึ้นมาสดๆ ใหม่ๆ ทุกวันนะครับ มีรสชาติที่น่าลิ้มลองแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นครับ และหนึ่งในหลาย ๆ อีกหลาย ๆ จานนะครับที่อยากให้ท่านได้ลิ้มลองก็คือเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นดำน้ำลาบนะครับเรามีส่วนผสมหลากชนิดลงไปในน้ำลาบนะครับ แล้วก็บวกความเป็นไทยกับความเป็น international เนี่ยเข้าไปด้วยกัน ก็คือเอาเส้นดำจากอิตาเลียนนะครับมาผสมกับน้ำลาบของไทย ซึ่งมีสูตรเฉพาะ ของเราเอง โดยมีส่วนผสมของปลาแซลมอนมีเส้นดำสปาเกตตี้นะครับแล้วก็น้ำลาบของไทย กลมกล่อมทีเดียวครับอยากให้ท่านได้มาลิ้มลองครับ ในส่วนของเรื่องเบียร์นะครับเราก็มีเบียร์มาแนะนำด้วยกัน 3 ชนิดนะครับวันนี้คือมี Copper Beer Lager Beer แล้วก็ Dunkel นะครับผมขอเริ่มจาก Copper Beer ก่อน Copper Beer เนี่ยก็มีส่วนผสมของเบียร์ปกติทั่วไปนะครับ3ชนิดก็คือ hop malt แล้วก็น้ำนะครับส่วนที่แตกต่างไปจากที่อื่นในโลกก็คือเรา ใส่ส่วนผสมที่ add ความเป็นไทยเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เรามีเทคโนโลยีของเราเองนะครับแล้วก็เราอยากจะ add ความเป็นไทยเข้าไปในเบียร์นั้นโดยการที่เราใส่ ข้าวกล้องหรือเรียกว่า GABA rice เนี่ยจากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยลงไปในเบียร์ Copper นี้ด้วยนะครับจะทำให้กลิ่นแล้วก็รสชาติ ของเบียร์นี้แตกต่างจากที่อื่นในโลกนะครับมีกลิ่นที่หอมมีเนื้อเบียร์ที่นุ่มนวลนะครับแล้วก็ สิ่งที่แตกต่างอันหนึ่งของเบียร์เรากับของที่อื่นๆเนี่ยคือเบียร์เราเนี่ยเป็นเบียร์ที่ไม่แรงมากนะครับมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แค่ประมาณ 4% เท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ว่ารสชาติของเบียร์ทั่วไปเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะได้รสชาติของเบียร์ที่แท้จริงในแอลกอฮอล์ volume ที่ไม่สูงมากนักนะครับส่วนตัวที่ 2 ก็เป็น Original Lager นะครับซึ่งเราต้มสดๆจากที่นี่นะครับก็หาทานที่อื่นไม่ได้เช่นกันนะครับ เป็นเบียร์ลาเกอร์ที่ใส่ส่วนผสมของ การทำเบียร์ โดยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดีที่สุดในโลกนะครับมาผสมเบียร์ให้กับพวกท่านได้ทานนะครับส่วนเบียร์ Dunkel หรือเป็นเบียร์ที่ออกสีเข้มเนี่ยนะครับจะออกคล้ายๆเป็นเหมือน dark beer นะครับแต่ไม่ถึงขนาดเป็น stout เราเรียกว่า Dunkel นะครับจะอ่อนกว่าหน่อยนะครับสีจะออกเหมือนสี ดำๆเหมือนโอเลี้ยงประมาณนี้นะครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยเราก็จะ add ความเป็นไทยเข้าไปเหมือนกันนะครับโดยที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเช่นกันโดยเรามีส่วนผสมของข้าวเหนียวดำของไทยเนี่ยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มกลิ่นที่ไม่เหมือนใครแล้วก็รสชาติที่แตกต่างออกไปนะครับ